อ่า ขายลาบสดๆเลยนี่ใกล้สิหมดแล้วนี่โอ้ข้าวเม่าย่างเนาะอ่ะข้าวเม่าเอื้อยเพิ่นย่างคือเก่านะก็เรียกว่าเซาขายแล้วข้าวเม่านะอันนี้เพิ่นขายผักกะหล่ำสบายดีพี่น้องหมดสู่ผู้สุคนเนาะตอนนี้บ่าวสอนอยู่ที่บ้านคำบุญเมืองท่าแขกแขวงคำม่วนคลิปนี้สิพาพี่น้องเฮาไปเลาะไปเที่ยวตลาดนัดบ้านส้อม เมืองเซบั้งไฟแขวงคำม่วนพี่น้อง บรรยากาศเช้าวันนี้พี่น้องอากาศหนาว สิบหก สิบเจ็ด องศาอยู่ที่แขวงคำม่วนตอนนี้พี่น้องเอ้ยมันหนาวมาแบบกระทันหันบึบปั๊บบาดเดียวเนาะเริ่มหนาวได้สองสามมื้อแล้วทั้งลมแห้งทั้งหนาวเช้ามื้อนี้ก็มีหมอกตกเนาะพี่น้องเอ้ยหนาวขนาดเลยตอนนี้บ่าวสอนฮอดบ้านกกตองแล้วพี่น้องหมอกกลัวเลยเนาะตะเวนกำลังออกตอนนี้อากาศหนาวเย็นขนาดพี่น้องเริ่มเข้าสู่ฤดูหนาวแล้วตอนนี้หลังจากที่พี่น้องเฮาเพิ่นเก็บเกี่ยวข้าวนาปีสำเร็จฤดูหนาวก็ก้าวเข้ามาบ้านถ้ำลายพี่น้องถัดจากบ้านกกตองก็แม่นบ้านถ้ำลายถัดจากบ้านถ้ำลายก็แม่นบ้านส้อมต่อไปก็แม่นบ้านแก้งแปบ้านที่ติดกับน้ำเซบั้งไฟแล้วก็มีเรือบักข้ามไปฝั่งเบื้องเมืองมหาไซเนาะอันนี้เป็นเส้นทางไปคนละไปวัดป่าน้ำไปเมืองบัวลพาเมืองไซบัวทองแล้วก็ออกสู่เมืองมหาไซก็ได้คือกันเนาะมือเย็นกระด้างหมดแล้วพี่น้องไอ้ตอนนี้หนาวขนาดนี้หนาวหนาวหนาว ฮอดบ้านส้มแล้วตอนนี้พี่น้อง สามบ้าน ติดกันเลยเนาะ บ้านโคกต้องบ้านทำลายบ้านส้ม ตลาดนัดเพิ่นเปิดทุกๆตอนเช้าวันอาทิตย์พี่น้องเอ้ย เป็นตลาดนัดที่ใหญ่พอสมควรแล้วก็ผู้คนก็หลายเนาะ เอ้ยฮอดตลาดนัดแล้วพี่น้อง เอ่อ คนหลายขนาดมื้อนี้ เอารถไปจอดก่อนเนาะ ไปย่างเลาะเบิ่งบรรยากาศทางในตลาดว่าสิมีหยังขายแหน่ บรรยากาศอยู่ที่บ้านส้มพี่น้องเอ้ย เพิ่นเก็บเกี่ยวข้าวนาปีสำเร็จแล้ว คนหลายอยู่พี่น้องเอ้ยแต่ก็บ่หลายบ่หลายซ้ำอัน ที่ผ่านมาเนาะเพราะว่าอากาศหนาว ตกงานขายไข่ โอ้มีร้านขายเกิบขายเสื้อผ้า โซนขายของกินมันอยู่ฟากเบื้องนี่เนาะพี่น้อง ขายปิ้งหมู ปิ้งจากพันนี่ ปิ้งสิบคือเก่าเนาะอ๋อผมยังบ่ขึ้นราคา สิบพันคือเก่า ปิ้งหมูใส่กรอก เบิ่งออกมาก่อน ร้านขายสิ้นหมูนี่ พี่น้องเฮากำลัง มาตอนนี้เนาะเพราะว่าอากาศหนาว บ่ตื่นเช้าเพราะว่า ให้หน้าก็แล้วเรียบร้อย ข้าวปุ้นนั่น โอ้มันหงงามขนาดเนาะ หน่วยจากพันนี่ หน่วยละสิบพันโอ้หน่วยใหญ่เนาะ เฮ้ เท่าไรนี่ หมดนี่เท่าไรนี่ เขาซื้อไว้หมดดัง โอ้เขาเรียกว่าขาย โดยโดยโดย เขาเรียกว่าซื้อมาขายเนาะ โดยโดย ร้านขายลาบเนี่ยอ่าขายลาบสดๆเลยนี่ใกล้สิหมดแล้วนี่โอ้ข้าวเม่าย่างเนาะ
ยังยัง
ข้าวเม่าเอื้อยเพิ่นย่างคือเก่าเนาะ
อืม
ก็เรียกว่าเซาขายแล้วข้าวเม่าเนาะ
อืม
ย่างอยู่
จะทำมดเขาเมาเลยเลย
ยังบ่ทันหมดยามเนาะ
แม่น
อ่ะพงหนึงข้าวเม่าอ่าสดๆเลยนี่
เป็นสิบห้า
กระซ้ำหนึ่ง
ห้าพันหนึ่ง
ฮับเข้ามาบ่หรือว่าเฮ็ดเองนี่
ฮะ
ฮับเข้ามาบ่
เฮ็ดเอง
ข้าวเม่าอยู่ไหน
โดย
โอ้เพิ่นขายลาบกับข้าวเม่าขายได้สองอย่างนี่เนาะ
แม่นเลย
โอ้คักคักคัก
เมายังบ่ไหวบัดเอา
อืมคนยังบ่ทันมาหลายเทื่อนี่
จักหน่อย
มันหนาวเนาะ
จักหน่อยก็เต็มที่อะ
โอ้อ๋อเส้นข้าวปุ้นเส้นเฟอเส้นข้าวเปียกนะงามขนาด
เส้นกระเปียกข้าวสดเด้
โอ้คักคักคัก
เส้นเปิดเส้นขวางก็มีเด้
โอ้มาจากเชียงขวางก็มีเนาะ
เส้นเปิดเส้นขวาง
โดยโดยโดยไม้ฟอยก็มีนะฟอยปัดเฮือน
มันเป็นอันน่ะคือเฮาเพาะคือพรเฮานี่แหละ แต่ว่ามันเฮาใช้ประจำตัวนี้นะ
ส้มปลาบ่
ส้มป่า
อ๋อปลาหยังปลาตองมีบ่
ห้าพันส้มป่า
ปลาตองบ่
ปลาน้อยปลาขาวปลา
อ๋อเขาเรียกว่าปลาตอง
ปลาสามสาม
โดยโดยโดย
แซ่บ
<laughs>
ไหน
ขายผักเนาะผักกะหล่ำมักนาวมักเล่นมักเผ็ดโซนนี้เป็นโซนขายเสื้อผ้าเครื่องนุ่งเนาะก็หลายคือกันเนาะ ผักหัวหัวผักบัวเนาะ หัวผักหอมอ่าแกนผักหอมป้อม นี่เป็นขายปิ้ง ปิ้งลูกชิ้นปิ้ง ตับปิ้งไก่เนาะ เอ้ยขายข้าวนมเจ้าเก่าพี่น้องเลย ข้าวนมข้าวจี้ โอ้สบายดีเพราะมื้อนี้มาคนเดียวเนาะ อ๋อลูกสาวมาคนเดียวนะมื้อนี้เนาะอ๋อ ขายน้ำหวานคั่วมี นี่น้ำหวานมีแต่แซ่บขนาดเนาะ เครื่องคือโบราณมื้อนี้
เฮ็ดส่งหาร
อ๋อ โอ้หานั้น อ๋อ หานั้นแม่ขายเนาะ อ๋อเลยเลย คักคักคักเป็นขายน้ำหวานขายข้าวนมเนาะ ขายข้าวจี้ ปาเต้
เออสบายดี
อามาโลนมฮะ
ฮะ
อามาโลนมฮะ
นมบ่มีอยู่ที่เฮ้ยมีบ่มีมีว่ะ
ตามหาข้าวจี้ใส่นมมื้อนั้นผมยัง มาเจออยู่ตลาดนี้
ขาดขาดนมหน่อยเนาะ
ขาดนมบ่ได้ มาก้อนหนึ่ง ข้าวจี้ปาเต้ห่อส้มส้มส้มหมูบ่
โดยส้มหมู
อ๋อ
ไข่งามไข่ไหม้เด้อพี่น้องเด้อ
ร้านขาย
นางเด้อนางแซ่บ
โอ้ขายขายนางเข้มเนาะวันนี้เนาะ
นางเข้มนางแซ่บ นางแซ่บ
โดยโดยโดย
ผมแม่นางเข้มนางแซ่บ
ฮะ เอาไม้บ่คือหมูเลย
เออของแปลกห้าเงินสามถุงสิบ
อืมของแปลก หมดเราซื้อน้ำเจ้ามานะ
เอาสามถุงห้าสิบพันไหน
สามสองสิบ
เออให้อ่ะพิเศษพิเศษให้ขาประจำซื้อน้ำตลอด
มามา สามสองสิบ
สิบ
มามา
ขายขาประจำ
มันยากบ่มีไม้อะเด้อ
เออยามยามฝนยามล้มบัดนี่หมดยามฝนแล้วยามล้ม
อืม
ไข่เด้อไข่เด้อไข่แป๊กเด้อพี่น้องเด้อ ไข่แป๊กเด้อส่งสามห้า ขอบใจมันมา
ไพ่ละทองสามสิบห้า
ไข่สามสามสี่ก็ได้
โอ้โหหัวหน้าก่อนหัวหน้าก่อน
นี่ใหญ่ ให้เจ้าได้สามสี่
ซื้อไม้แปะก่อนมื้อนี้
<laughs>
ร้านขายลาบของแม่เพิ่นเนาะร้านขายลาบเจ้าเก่า
เอายังไงเอายังเอาลาบ
บายดีโอ
โอ้ยมาอีกแล้วสบายดี
้ มาอีกมื้อนี้บ่ได้มาโดนแล้วบ่ได้มาโดนละ
เอาไปพบแม่อยู่บ้านเชียงแร่เด้อจ้ะ
เออมันโดนละ มันขายลาบขายของกินเนาะนี่
มาเด้อมาเด้อลาบก้อยซอยแซ่เด้อแซ่บๆเลย
สดๆเลยนี่ อ๋อจะแซ่บขนาดลาบควาย
แซ่บแซ่บแซ่บ
มีต้มเลือดต้มเครื่องในพร้อมเลย
มาอีกแล้ว
<laughs>
เบอร์มาอีกแล้ว
คนมาเลาะสวยเนาะมื้อนี้เนาะ มันหนาวโดยโดยโดย
หนาว
คักละคักละ เบิ่งโซนนี้เพิ่นขายมักไม้เนาะ มักลำไยมักแอปเปิ้ลมักเจียงมัก แคนตาลูปบ่นี่
อ้าวเจอเดี๋ยวอีกแล้ว
แคนตาลูปบ่
แคนตาลูป
โอ้
ฮอดคุณฮอดเจ้าเนาะ ไปไกลขนาด
บ่ได้ไกลเฮาอยู่ไกลๆเนี่ย
ไปไกลแล้วเห็นเจ้าอยู่อันสิได้ สิ
ไผ
น้องค่อยน้องสาวอยู่สิงคโปร์ติดตามอยู่
โอ้ อันนี้เป็นขายผักกะหล่ำนะ ผักกาด ผักเทียมมะเขือ พี่น้องเฮาเพิ่นกำลังมาเนาะ บรรยากาศตอนนี้กำลังคึกคืนเนาะพี่น้องเอ้ย นี่ก็เป็นคลิปภาพบรรยากาศอยู่ที่ตลาดนัดบ้านส้มเมืองเซบั้งไฟแขวงคำม่วน ตลาดนัดเพิ่นเปิดทุกๆตอนเช้าวันอาทิตย์ อาทิตย์หนึ่งมีเท่านึงเนาะ โอเคเนาะพี่น้องมาวันนี้บ่าวสอนจะขอปิดคลิปไว้ซ้ำนี้ก่อนเนาะโอกาสหน้าพบกันใหม่ ขอขอบใจทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมคลิปของบ่าวสอนเนาะสำหรับคลิปนี้ สบายดี